ได้พากันได้หลายๆ เททิ่มหมดเลย ดูเถอะ
ออกเด้อพี่น้องนี่ เห็ดหน้ามม กำลังออกเลยนี่ หนูอยู่ผู้เดียวเด้ เอิ้นผู้ใดก็ไปเบิด เดี๋ยวนี้บ่ได้เคลียร์เลยบัดนี้
เออ แล้วเบิ่งดอกไงจะมุมนะ
มันอยู่ในนี่แล้วเคลียร์
นี่แหม เมื่อกี้นี่งามๆ เนาะ
ผู้ใดได้เนี่ย
เอา มันได้เด้
ก็ได้มื้อเช้านี่ดิ
โอ้
ล้นตะกร้า
ไปเอาอัน เอาหยังก็ยะค่ะ
ได้ก็ล้นตะกร้า
เทถิ่มเพิ่นว่าเอา
เทถิ่มมันแล้วเนี่ย สามีเนี่ย
เทแล้วเด้อ
เรามาทำคอนเทนต์เฉยๆ แล้วก็เทแล้วก็ไปแล้วเดี๋ยว
ครับ
เรามาทำคอนเทนต์เฉยๆ นะคะ เราได้แล้วเรา
ก็ไม่เป็นเชื้อมันเหมือนเก่าเนาะ
ดูดิ ดอกดิ
โอ้
นั่นบัว
ไอ้ซุปนึงผลได้เลยดอกนี่
ซุปบ่แม่
สมมติ เออ ข่อยเห็นดอกนี่ก่อนล่ะ ข่อยเลยมาเห็นหมู่นี่ มาเก็บ เออ
มันอ่อนได้นี่
มาเก็บอ่อน
คือบ่ปาดขาเนี่ย
เอา มีดมัน
เอาไปบ้านค่อยตัดก็ได้
พุ่นน่ะ